สวัสดีครับ ปี้น้องอา เอาหยังมากิ๋นแลงวันนี้ ปามาแอ่วครับผม งานฟาร์มเฟสตี้สิงห์ปาร์คเนาะ เดี๋ยวไปผ่อข้างในกั๋นครับ
เป็นหน้าอกซ้าย
หน้าอกซ้าย
ครับ
กี่บาทคะ 2 บาทค่ะ
บัตรใบเท่าไหร่ครับ
100 ค่ะ
บัตรใบ 100 เข้างานวันเดียว VIP นี่คืออะไร
เขาซื้อบัตรเหมามาแล้ว
อ๋อ ซื้อเหมามา เดี๋ยวธรรมดา
มา เข้ามาในปะรำพิธี เอ้า เปลี่ยน โอ้ ปี๋นี้เปลี่ยนนะครับ สมัยก่อนนี่เวทีจะอยู่ปุ้นนะครับเนาะ ปี๋นี้เปลี่ยนครับผม เอาเวทีไว้ตางเพครับผม เขาน่าจะเสริมเก้าอี้นะครับเนาะ เปิ้นก็เลยเปลี่ยนนะครับ โอ้ เก้าอี้เยอะครับ ปี๋นี้บ่ต้องนั่งปื้นละ ของกิ๋นบ่ต้องกั๋วนะครับ มีหื้อเลือกหลากหลายขนาดเนอะ มีแทบทุกอย่างครับ
ดูกันได้นะคะ
อ๋อ นี่เป๋นโซนจำหน่ายเครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่มเย็นๆ กับบรรยากาศสบายๆ ครับผม นี่ศิลปินในดวงใจครับ ไททศมิตร เตรียมผ้าตองมาเรียบร้อยนะฮะ เราจะแดนกับเปิ้นสักกำ โอ้โห อย่าเมาก่อนนะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวหาเครื่องดื่มเย็นๆ มาจิบดีกว่าเนาะ นะครับ มีน้องๆ เขาเดินถือเครื่องดื่มนะครับ น้ำมีฟองนะครับเนาะ เอามาขายนะครับ นี่ๆๆ ผมสั่งมาละ มาแวว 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 น้ำมีฟอง สดนะครับ 140 บาทครับแก้วนี้ ใครจะล้ำมองนะครับนะ เดี๋ยวลองสักอืดละ มา เบียร์สด น้ำมีฟองสดครับ สุดยอด กิ๋นเหมือนเฮากิ๋นครั้งแรกเป๋นรางวัลอะ ผมว่าขนาด ชื่นใจ
ขอความร่วมมือให้สวมใส่หน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างโต๊ะเก้าอี้ต้องเน้นย้ำเลยนะเจ้าว่าห้ามขยับเด็ดขาด ถึงจะมาต้วยกันนักขนาดไหน แต่ขอให้เว้นระยะไว้เพื่อมาตรฐานของงาน และที่สำคัญค่ะสำหรับนะเจ้า ช่องระยะห่างตีเห็นเจ้าเฮาจะมีเจ้าหน้าที่บริการนะเจ้าเป็นจุดจำหน่ายเครื่องดื่มเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นนะเจ้ารบกวนห้ามเอาอะหยังไปกีดขวางเลย ในส่วนของห้องน้ำห้องน้ำแม่ยิงนะเจ้าจะอยู่ฟังด้านหลังเวทีนะเจ้าเฮาบริการเต็มตีเลย และแหมหนึ่งจุดค่ะสำหรับห้องน้ำผู้ชายจะอยู่ทางซ้ายมือของทุกคนถ้าหันหน้าเข้าเวทีนะเจ้า ปีนี้เฮาเพิ่ม
ปีนี้นะครับ บรรยากาศดีกว่าเดิมครับผม เพราะว่ามันกว้างขึ้นครับผม เขาจัด ตั้งไหนใหม่ครับ แล้วก็เสริมเก้าอี้ต่างๆนักขนาด ที่สำคัญหน้ามีฟองมาต้องเดินไปซื้อนะครับ มาเสิร์ฟถึงโต๊ะมาขายถึงโต๊ะครับผมสบายปีนี้นะ
อันนี้จะเป็นตังโซนอาหารนะเจ้า
หมูเตะครับ หมูเตะอันนี้อย่างนี้
ความสุขจากการเป็นผู้ให้พวกเราไม่ได้เติมเพียงความสุข
กระเพาะปลาครับผม หมูเตะครับผม
แต่ยังช่วยกันก้าวข้ามความทุกข์
มาแล้วครับผม เดือดตอยเดือดตอยวงแรกครับผม
ครับลองได้ช่วยกันแล้วกันครับไป one two three
นี่แหละครับ <laughs> ติดลมติดลมติดลม ไทยทศมิตรมาแล้วพระตองพระตอง ว้าว ไปแล้วครับ
ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะฮะที่ สละเวลามาจอยกันในวันนี้นะครับ
ถอดเสื้อผ้าจะทำให้นายดู
มาแล้วครับผมตัวหายกันมาเลยครับ มาจากลำปางเนาะ
มาละมาละมาละ
ครับผมไทยทศมิตรครับผม
ไม่ได้อะไร
You say to me.
เอาละครับพี่น้องฮะ เมา หนาว ปิดแล้วครับ